สวัสดีครับ เที่ยวไหนก็ได้ มานำมันเหนอไม่นำเหนอวันนี้พามาเที่ยวเลย เที่ยวที่ไหน เห็นข้างหลังผมก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นที่ไหนครับ วัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงรายครับ แล้วเราไปดูกัน คนไทยน้อยไหม
คนไทยน้อยค่ะ คนไทยน้อย คนไทยน้อย
น้อยนะ
คนไทยไม่
ต่างชาติฝรั่งจีนเยอะมาก
ใช่ค่ะ
มาหน้าฝนนะดูฟ้าดิ
มาล่าหมอกมาล่าหมอก
<laughs> มาล่าหมอกหน้านี้ต้องหมอกอย่างเดียวแล้วนะ
เขามีถ้ำเปิดใหม่อะค่ะ เขาเรียกว่าถ้ำสิงแต่เราจะ
ถ้ำเปิดใหม่ถ้ำสินใช่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ไม่รู้ข้างในเขาให้ถ่ายหรือเปล่านะ ถ้าให้ถ่ายก็ตามนั้นเลย แต่ถ้าไม่ให้ถ่ายก็ <coughs> นี่ก็เป็น อ๋อ toilet ครับ ห้องน้ำนะ ห้องน้ำเจ้า ห้องน้ำห้องน้ำ
แผ่นกล้องไปดูสิคุณ
ผมมาหาผู้ชายคนนี้ผมไม่เคยเจอเลย นี่วันนี้ผมเจอเขาแล้ว วันนี้ผมเจอเขาแล้ว มาหลายรอบมากไม่เคยเจอเลยวันนี้ผมเจอเขาแล้ว นี่แล้วแฝดเขาก็อยู่ตรงนี้เนี่ยแฝดเขาอยู่ตรงนี้อีกคนหนึ่ง มาเป็นร้อยรอบไม่เคยเจอก็เลย นี่เจอแล้ว ไปข้างในนะครับ ดูบอร์ด Signature ไป มีประตูดูต่างชาติและคนไทยครับ
ได้แค่ภาษาจีนไม่ได้อังกฤษ
โซนไทยครับ ไป let's go เข้ามาตรงนี้คนไทยเข้าชมฟรีนะครับ ต่างชาติเสียเงินไป ไปครับไป
คนไทยเข้าชมฟรีคนต่างชาติ100 บาท
ใช่ ดูความสวยดิ สวยจริงๆเลยนะ ปลาคราฟครับปลาคราฟ ปลาคราฟนะครับปลาคราฟ ว้าว ครับผม เมื่อกี้คุยกับน้าที่เขาเฝ้าหน้าประตูทางออกอะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยน้ำขึ้นลงเองนะฮะ ถ้าน้ำขึ้นเขาจะเปิดให้ชมแต่วันนี้ไม่ได้เปิดนะทุกทีจะต้องเอาเหรียญมาโยนอธิษฐานแล้วก็เหรียญมาโยนอธิษฐานแล้วก็เหรียญมาโยนนะครับ แต่วันนี้ไม่ปิด น่าจะเปิดบ่ายหรือน้ำลงไม่รู้ผมไม่ได้ขึ้นผมไม่เห็นนะฮะไปดูต่อ50 บาทเหรอครับ50คนละ50ใช่ไหมครับ
ข้างในถ่ายรูปได้ไหม
ข้างในถ่ายรูปได้ไหมครับได้ไปจัดเลยคนบัตรราคา50 บาทนะครับเข้าถ้ำศิลป์โหเก็บไว้ได้เลยเนี่ยไปเคลือบนะสวยเลยวัดร่องขุ่นไม่มีคนเลยด้วย ตีวันที่มาพร้อมเลยนะครับ <laughs> ไปดูกัน ในถ้ำศิลป์นะครับเข้ามาแล้วก็จะปั๊มแบบนี้นะครับไป ถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้ ฝนตกฝนตกไป ว้าว ในกล้องอาจจะไม่เห็นเท่าตา จริงๆผมบอกเลย สวย สวยมากๆอ่ะ กิมมิคเล็กๆดูดิ ดูกิมมิคเล็กๆของอาจารย์ซ่อนไว้ดิ เห็นนะ นี่ดูกิมมิคเล็กๆดิ นี่ไง โอ้โหอย่างสวยอ่ะ คนเข้ามาทำนี่ต้องสุดยอดมากนะผมว่านะ ดูดิ <coughs> มีตะเกียงเจ้าพายุเราด้วย เราขาดไม่ได้เลยตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย ว้าว ฟังซาวด้วย นี่เป็นไงฟังซาว ซ่อนอยู่ด้วย ไปต่อครับ น่าจะเป็นนรกอะครับนี่ก็เชื้อโควิดนะอาจารย์ก็มาทำไว้แฝงไว้เนี่ย แล้วก็ฆ่าชีวิตคนเยอะแยะมาก เนี่ยครับหอศิลป์ <laughs> ผมก็พาชม ถ้ำศิลป์นะฮะอาจารย์ทำโควิดไว้แล้วดูดิฟังเสียงซาวนี่น่าจะเป็นแบบ วัฏสงสารอะไรทั้งหลายของอาจารย์นะ นี่มาสวรรค์แล้วครับเนี่ยใช่ครับมาเจอพระพุทธและสวรรค์แล้ว มาเจอ กราบพระพุทธเป็นที่เรียบร้อย เป็น <coughs> สวยนะครับ เหมือนอยู่บนสวรรค์หมอกควันนิพพานอะไรแล้วแต่โอ้อาจารย์สุดยอดมาก ผม ชอบเขานะ <laughs> ผมเลยต้องมา สุดยอดไปต่อครับผม อาจารย์ทำเก่งมาก ไม่เคยเจอเลยนะมาจะเป็นร้อยรอบแล้ว <laughs> นี่ก็ยังไม่เจอไปกรุงเทพเลย ต่อครับต่อ นี่นะครับไง ว้าว ห้องนี้ยังเหมือนไม่เสร็จเท่าไหร่นะ ยังมีกลิ่นปูนอยู่ ครับ ไป ออกแล้วไปชมพิฆเนศกันครับ
เฮ้ย
สะพานมันเด้ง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 รอคนก็เดินครับ ไปต่อ
Ah, mira, es que para ellos el 543.
ตอนนั้นผมมายังเสร็จไม่ดีเท่านี้นะ ตอนนี้เสร็จดีแล้ว ไปครับไป เท่จริง ยังเท่ ยังเท่ยังเท่ ฮะ โรงศิลป์ไงโรงปั้นที่เราเข้าไปใน EP ที่แล้วที่เราเข้าไปถ่ายมาแล้วไงฮะ ว่าเขาทำขั้นตอนทำยังไงไปต่อ วันนี้มาแค่คลิปสั้นๆครับพาทัวร์วัดร่องขุ่นอีกรอบหนึ่งนะฮะมันเป็นทางผ่านที่จะไปที่ต่อไปและเราจะพาไปที่ไหนโปรดติดตามและรับชมนะครับ ว่าผมเที่ยวไหนก็ได้จะพาไปที่ไหนและไปทำอะไรต่อไปไปช่วยชาวบ้านที่ไหนออกไปให้เขารู้ ว่าที่นี่ มีคนน่ารักจะต้องรอเราอยู่ออกไปให้รู้ว่ามีที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามรอเราไปออกไปให้รู้ ว่าที่นี่ ยังมีคนที่จะให้เราไปช่วยเหลือวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ